อยากกินกระเพาะปลาก็ต้องได้กินค่ะ ไม่ต้องงอที่ร้านแล้วนะ เพราะว่าสามีเจ๊หมูเนี่ยทำกระเพาะปลาอร่อยที่สุดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าไปหาสูตรมาจากที่ไหนโอ้โห บอกเลยว่าเจ๊หมูเนี่ยติดใจมาก รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมค่ะ กระเพาะปลาก็นุ่มซะเหลือเกิน อยากรู้แล้วค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนไปดูในครัวกันเลยจ้า นางก็จะนำกระเพาะปลามาแช่น้ำค่ะทุกคนที่ผสมแป้งไว้แล้วนะ เพื่อไม่ให้กระเพาะปลานั้นนิ่มเกินไปค่ะ จากนั้นก็บิดเอาน้ำออก แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วนางก็รีบตั้งหม้อ เติมน้ำเปล่าลงไป จากนั้นนางก็นำโครงไก่ลงไปต้มเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ด เกลือเม็ด ใส่อกไก่ลงไปได้เลยจ้ะ ตามด้วยน่องไก่ แล้วก็คนไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างสุกค่ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะทุกคน แล้วนางก็มาหั่นกระเพาะปลาให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำเลยนะ อันนี้เล็กใหญ่ตามใจชอบเลยค่ะทุกคน มาต้มกระเพาะปลาให้สุกกันก่อนเลยจ้ะ นางก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อ ตามด้วยกระเพาะปลา ต้มไปเรื่อยๆจนกระเพาะปลาของเราเนี่ยเริ่มฟู แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เอาพักไว้ในชามก่อนเลยนะ แล้วก็มาต้มเลือดกันต่อเลยค่ะ ค่อยๆคนนะทุกคน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ รีบทำกระเพาะปลากันเลยจ้ะ เริ่มจากซุปก้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายแดง เหล้าจีน คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปเลย ตามด้วยน่องไก่ แล้วก็กระเพาะปลา ใส่ลงไปเลยค่ะให้ช่ำๆ เสร็จแล้วก็คนไปเลยจ้ะแม่ แล้วก็ตามด้วยเลือด หน่อไม้ดองที่เตรียมไว้ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะ จากนั้นก็นำแป้งมันละลายน้ำค่ะ ค่อยๆเทลงไปเลยนะ เทลงไปเรื่อยๆ แล้วก็คนไปด้วยค่ะทุกคน ให้น้ำกระเพาะปลาของเราเนี่ยเหนียวหนืดขึ้นมาสักหน่อย เสร็จแล้วนางก็รีบตักใส่ถ้วยเลยจ้า ไม่รอช้าแล้วค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยเนาะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งมาก กระเพาะปลาฝีมือสามีเจ๊หมูเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมที่สุดเลยค่ะ เพิ่มไข่นกกระทา แล้วก็อกไก่ฉีกเข้าไป โอ้โห โรยผักชีไปอีกหนึ่ง โอ้โห น่ากินมาก โอ้โห เยอะมากเลยค่ะวันนี้ เจ๊หมูไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วค่ะ มันน่ากินซะเหลือเกิน กระเพาะปลาก็ดี น่องไก่ก็เลิศนุ่มมาก สามีเจ๊หมูก็มารอกินโชว์แล้วจ้า ตามสเต็ปเดิมเหรอ ปรุงรสเพิ่มสักหน่อยละกัน ตักคำใหญ่ๆ แล้วก็กินไปเลยจ้า หิวตามแล้วนะเนี่ย ค่อยๆกินนะคะ คุณสามีเดี๋ยวติดคอนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ